เอาละครับทุกคนได้เวลามาอัปเดต Dragon Ball Legends ในวันที่ สาม กันยายนนะครับ ขึ้นเดือนใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว จะบอกว่าอาทิตย์ก่อนเนี่ย ที่ Ultra Super Saiyan สี่ Vegeta มาเนี่ย คอนเทนต์คือ ล้างมากไม่มีอีเวนต์อะไรให้ฟาร์มเพชรเลยนะทุกคนนะ น้อยมากๆก็คือคือมันชัดเจนอยู่แล้วครับปกตินะแคมเปญมันจะไม่ได้เริ่มจากตัว Ultra มา แบบอย่างเงี้ยนะทุกคนนะเพราะเรารู้กันดีว่า Ultra มันต้องการเพชรเยอะเนาะในการเปิดใช่ไหมก็หลายๆคนก็รอเรื่องของคอนเทนต์ที่จะฟาร์มเพชรหรืออะไรอยู่นะครับก็ข่าวดีก็คืออาทิตย์นี้ก็มีกลับมาบ้างทุกคนเดี๋ยวเราไปเริ่มดูจากข่าวกันก่อนเนาะเดี๋ยวไปดูเรื่องสุ่มดีไหมต่อจากนี้นะครับตอนนี้เรื่องของ พี วี พี ซีซั่นใหม่มาแล้วนะครับทุกคนก็ตรงนี้เขา maintenance อยู่ใช่ไหมก็คือจะเปิดอีกทีก็ตอนสี่โมงเย็นนะครับก็ตรงนี้ทั้งอ่า summon เนี่ยคือเข้าได้อยู่แล้วเนาะแต่ว่า พี วี พี ก็คือรอ reset ก็คือหลังสี่โมงเย็นถึงจะเล่นได้นะครับก็จุดนี้คือ พี วี พี ซีซั่นใหม่ก็คงจะมี Equip ของ Vegeta มาให้อันนึงหรือมั้งน่าจะใช่นะครับทุกคนเดี๋ยวเราค่อยไปดูกันที่หลังเนาะก็ในส่วนต่อมาก็คือตัวละคร Free to Play ของอาทิตย์นี้ทุกคนก็ตัวละครที่หลายๆคนรอคอยกันมานานแสนนานนะครับ Hyper Meta Ryudo นะครับทุกคนก็เออนั่นแหละมาอีกแล้วนะครับทุกคนตัวละคร Free to Play ที่ ก็มาเสริมทีม จี ที มั้งนะทุกคนนะถ้าเราไม่มี option จริงๆแต่คือใครจะเอาไปใช้ พี วี พี เนี่ยผมก็ต้องเตือนไว้ก่อนว่าตัว Free to Play เนี่ยนะทุกคนมันก็คงจะ มีข้อจำกัดเยอะแยะไปหมดนะครับแต่ก็ถ้าไม่มี option จริงๆ เล่น rank ต่ำๆก็คงเอาไปใช้ได้นะครับสำหรับ Hyper Meta Ryudo นะครับก็วิธีการได้ Ryudo เนี่ยก็คือง่ายๆเลยทุกคนอย่างแรกก็มีเคลียร์ด่านเนาะปิกไล่เคลียร์ด่านทั้งหมดก็จะได้มาอย่าง หนึ่งพันสี่ร้อย C Power เนาะ แล้วก็จะมี Battle หนึ่งถึงสาม อันนี้ก็เคลียร์อีกกับ Special Battle เนี่ยก็ได้มาอีกพันหนึ่งเนาะแล้วก็มีจาก mission อีก ห้าพันหกร้อย นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดสุดท้ายจริงๆ คือไม่พอจริงก็ไป co-op ได้ co-op ก็มี drop ด้วยนะครับทุกคนก็แล้วมี Exchange Shop อีก สองพัน ก็คือทำง่ายๆแหละเนาะทุกคนมาพร้อมมี equip เฉพาะตัวของเขาก็ผมคงไม่ลงรายละเอียดอะไรมากนะสำหรับตัว Free to Play นะครับก็ Metal Rido นะครับใครที่รออยู่ก็มาแล้ว <laughs> มีคนรอจริงๆหรือเปล่าเนี่ยต่อมาก็คือตัวละครที่ได้เซนไคล่าสุด แล้วเป็นอะไรที่พิสดารมากๆนะครับโกคูบอลเกนกิจักรวาลตัวนี้คือถ้าให้พูดตามตรงคือมันเพิ่งมาปีที่แล้วนะครับแล้วเซนไคเนี่ยมันไม่เกิดขึ้นเร็วขนาดนี้แน่นอนซึ่งผมคิดว่ามันต้องเป็นการ แหวกแนวหรืออะไรบ้าๆบอๆของฝั่งผู้พัฒนาอีกแหละเนาะเพราะตัวละครที่ควรได้เซนไคอ่ะไม่ใช่ตัวนี้แต่เป็นไอ้คู่โกคูเบจิต้าซูเปอร์ไซย่าสี่ถูกไหมทุกคนและตัวนี้ควรได้เรื่องของ Equipment เฉพาะตัวกลับกลายเป็นว่าตัวละครนี้ได้เซนไคแทนแล้วคู่นั้นได้ เรื่องของ Equipment นี่คือแบบอะไรก็ไม่รู้งงมากๆเนาะก็ตัวละครนี้ผมว่าหลายๆคนคงจะยังมีไม่ถึงเจ็ดดาวแน่ๆเพราะตัวมันปีเดียวเองนะทุกคนส่วนใหญ่เซนไคคือมันค่อนข้างจะให้เวลาเราหลายปีแล้วใช่ไหมที่จะแบบโอเคเดี๋ยวมันก็หลุด rate ไปตัวนู้นตัวนี้จนได้จนครบเจ็ดดาวแล้วพอมันได้เซนไคก็พร้อมกันทั้งนั้นแต่ผมคิดว่าหลายๆคนคงจะยังไม่พร้อมสำหรับตัวนี้เนาะแต่โชคดีไปที่ผมได้ตัวนี้บ่อยมากๆก็ถึงเจ็ดดาวพอดีนะครับเดี๋ยวเรื่องความสามารถเนี่ยผมอาจจะไปทำแยกคลิปอีกทีเนาะเดี๋ยวผมขอเช็คอะไรนิดหน่อยก็คือเรื่องของอ่าเซนไคบิตี้โอเค buff จี ที สีฟ้าเนาะตรงนี้เขาเริ่มเปลี่ยนรูปไอ้ตรงนี้ไปแล้วมีแบบรูปสีมีอะไรให้เห็นชัดเจนเนาะแต่ก็เอาจริงๆก็ มันก็ดูแหม่งๆยังไงไม่รู้นะทุกคนนะแต่ก็เดี๋ยวเรื่องตัวละครนี้อีกทีนะครับถ้าเกิดมันดูเด่นโดดเด่นจริงๆเนาะแต่ถ้ามันเฉยๆอะไรเงี้ยผมก็อาจจะแค่ showcase พอนะครับโอเคก็ต่อไปก็จะเป็นสิ่งที่เรารอคอยกันในนี้จริงๆไม่ใช่ล้อเล่นนะฮะก็คือเรื่องของ raid เนี่ยมาสักทีเนาะก็รอบนี้ก็จะเป็น raid Super Saiyan สี่ Full Power เนาะ อันเนี้ยคือต้องบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะต้องเอาจริงๆอะ raid มันควรต้องมาเรื่อยๆแล้วเนาะทุกคนเนาะเพราะว่าเพชรมันก็ค่อนข้างขาดนะครับเดี๋ยวผมขอไปเช็คเรื่องของ mission อ่าเนี่ยมันจะมีเออ mission ตรงนี้นะครับทุกคนที่ผมจะพูดถึงก็คือ มันจะมีตั๋วเรื่องของร้อย Boost Up Summon Ticket จี ที เนี่ยเดี๋ยวเราไปดูตู้พร้อมกันในเรื่องของตอนสุ่มดีไม้ด้วยเลยแล้วกันเอ๊ะไปดูเลยแล้วกันเนาะเออทีเดียวแล้วเดี๋ยวค่อยกลับไปดูสุ่มดีไม้อีกทีนะครับก็คือตู้ใน จากการที่เราลง raid เนี่ยนะครับทุกคนเราจะได้ตั๋วเนี้ยมาสูงสุดที่ร้อยตั๋วไหมเดี๋ยวผมไปเช็คใน mission ให้นะครับ เมื่อกี้เขาก็เขียนร้อยหนึ่งใช่ไหมนะก็จะมีตรงนี้นะครับทุกคน mission อ่ะร้อยตั๋วเนาะก็วิธีการทำก็คือลง raid ครบจำนวนสามสิบครั้งเนี่ยก็ได้ละร้อยตั๋วอ่ะไปดูตู้กันนิดนึงเนาะ feature drop อ่ะไปดูตัวละคร feature หน้าตู้กันมีคู่ซูเปอร์ไซย่าสี่โกคูเบจิต้าคู่นี้เก่งมากนะครับ top สิบแน่นอนเนาะเดี๋ยวรอดูคลิป top สิบกันได้ซูเปอร์ไซย่าสี่โกจิต้าตัวนี้ได้เซนไคไปแล้วอาจจะยัง จุดนี้คือมันค่อนข้างที่จะตกมาพอสมควรแล้วเนาะอาจจะต้องรอ equipment เฉพาะตัวเพิ่มเติมเนาะ อ่าซูเปอร์ไซย่าสี่โกคูตัวนี้ยังเป็นตัวสำรองนะครับ ทั้งตัวนี้จริงๆก็เป็นตัวที่ดีมากตอนนี้ออกมาเนาะแต่ จุดนี้ก็คงเฉยๆละนะครับ ก็ เออก็เป็นตัวพวก จี ที ทั้งหลายนะทุกคนหลายๆตัวก็ อืมหาโอกาสใช้ยากแล้วปังทั้งกิลูนี่ก็คงไม่ได้เล่นละ แต่บูล่ากับเบจิต้าเนี่ยเป็นตัว sup ที่ดีเนาะเสริม damage จี ที ได้ดีมากๆเนาะแต่ก็เล่นก็ต้องระวังนิดนึงนะครับสีม่วงด้วย แล้วก็ Android สิบเจ็ด ก็ตัวนี้อืมนั่นแหละก็เคยเก่งมากๆแต่จุดนี้ก็เฉยๆแล้วเหมือนกันนะครับ Super Saiyan สามโกคูได้เซนไคไปปีที่แล้วแต่ก็ไม่ค่อยลุ่งพอแต่ก็มีการ์ดเขียวอีนะเผื่อเล่นเอาขำๆก็เล่นได้อยู่นะครับ มาจูบุตัวนี้ก็อื ไม่รู้ว่าไปทำอะไรแล้วนะครับ โอเค ก็ส่วนใหญ่ก็เป็น จี ที ทั้งนั้นเนาะตัวดีๆจริงๆก็เป็น Super Saiyan สี่ Goku Vegeta เนาะใครที่ตามหาตัวนี้อยู่ก็มีโอกาสได้จากตรงนี้ไปก็ถือว่าดีเหมือนกันนะครับ นอกเหนือจากนั้นก็ค่อนข้างจะเป็นตัวที่ไม่ได้ใช้งานเป็นการพิเศษอะไรขนาดนั้นนะครับ ดังนั้นโอเค มีตู้ฟรีให้นะครับ ขอผมดู drop rate นิดนึงเนาะ อ่า drop rate line up ก็คือ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่ได้แย่เนาะนะครับ เพราะตัว แอล เอฟ นี่คือ rate สาม ศูนย์จุดห้า กันหมดเลยนะครับ แอล เอฟ สามตัวบนเนาะเออเออดีดีดีเป็นตู้ที่ รุ้นกันได้นะครับ ทุกคนใครที่ยังไม่มีตัวละครสำคัญสำคัญของ จี ที หรือว่าใครที่อยากได้ Super Saiyan สี่ Goku Vegeta อยู่นะครับ ก็อย่าลืมไปฟาร์ม content raid กันได้นะฮะในจุดนี้ก็ มีโอกาสให้เราลุ้นเพิ่มขึ้นมาหน่อยก็ดีเหมือนกันนะครับ ต่อไปก็จะเรื่องของ Co-op นะครับซีซั่นใหม่เนาะอ่ะจะเป็นสู้กับ Super Saiyan Goku ใช่ไหมเออก็ตรงนี้ก็จะมี equip ใหม่ด้วยขอผมเช็ค equip ใหม่แป๊บนึง equip จะเป็นรูปบอลเกนกิเลย อ่านี้นะฮะเพิ่ม damage กราฟฟ้า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ Strike Attack Blast Attack สามสิบเปอร์เซ็นต์เยอะนะเนี่ย แล้วก็บวก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ Base Strike กับ Blast Defense ตามจำนวนสมาชิกที่ใส่ Equipment เดียวกัน ก็คือเป็น Equipment แบบชุดก็คือจะใส่ก็คือต้องใส่ทั้งทีมนะ ถึงจะได้เอฟเฟกเต็มที่ แต่ คือไอเอฟเฟกสล็อตที่ สาม เนี่ย มันเรื่องเป็นเรื่อง Defense เนี่ย อืม มันก็ดูไม่ค่อยเหมาะกับทุกตัวในทีม จี ที ป่ะ เออ ก็ เฉยๆนะ เฉยๆ คือถ้าเกิดเงื่อนไขเนี้ยมันมันเพิ่มตัวเลขสูงๆ แล้วมันบอกว่าขอมีเพื่อน จี ที แค่นั้นอ่ะ ก็จะเหมาะกับโกคูตัวบอลเกนกิแหละ แต่ว่านี่ก็คือ ไม่ค่อยไม่ค่อยดี เพราะว่าต้องใส่ให้ทุกตัวในทีมเนี่ย เออ ก็ อย่างเบจิต้าสี่อย่างเงี้ยเราก็คงจะเอาไม่ไม่เอามาใส่นะ เพราะว่าเราก็อยากเน้นแรงๆไปเลยใช่ไหมก็ equipment ไม่ได้ดีมากขนาดนั้นเนาะไม่ต้องซีเรียสจะฟาร์มขนาดนั้นก็ได้นะครับ Choice Battle ก็มาแล้วนะฮะอันนี้ก็ฟาร์มวันละครั้งเนาะก็ไม่มีอะไรพิเศษนะครับ แล้วก็มีอะไรอีกเออไอเรื่องนี้ผม คือผมก็ไม่ได้ติดตามเลยนะทุกคนนะ มันถึง stage ไหนของมันกันแล้วด้วยนะครับ ก็ Road to Champion ใน ดับเบิลยู ซี จี World Championship เนี่ย ก็ เอาเป็นว่าผมว่าจะไม่ cover จุดนี้แล้วกัน จนกว่าจะถึงที่มันเป็นรอบหลังๆอะนะทุกคนนะ อาจจะมีการ เอาคู่เด็ดๆมาพากนะทุกคนนะ ก็รอดูกันได้นะครับ ไม่รู้ เมื่อไหร่เหมือนกัน <laughs> เดี๋ยวต้องติดตามข่าวดูอีกทีนะครับ ส่วนต่อมาก็จะเป็นเรื่องของ Zenkai Space Time Rush เนาะก็รีเซ็ตแล้วนะครับอ่ะรู้สึกอาทิตย์นี้จะประมาณนี้นะครับทุกคนสำหรับเรื่องอัปเดตอ่ะเราไปดูตู้กันดีกว่า ตู้ของสัปดาห์นี้ทุกคนก็เราไปดูตู้ rerun กันก่อนละกันก่อนที่จะมาพูดเรื่องของตู้ ยู วี สี่ หรือ Ultra Super Saiyan สี่ Vegeta นะนะครับทุกคนก็จะมีตู้ตัวละครสุดยอดตัวละครอ่ะ <laughs> ไม่อวยไม่อวยนะฮะก็คือซุปเปอร์ไซย่าสี่โกจิต้านั่นเองที่ rerun กลับมานะครับถามว่าในจุดนี้ตัวละครนี้ยังคู่ควรที่จะไปเปิดอยู่ไหมเนี่ยคำตอบของผมจากใจจริงเลยนะถึงแม้ว่าจะชอบมากๆนะครับก็คือไม่นะฮะ อย่าไปเปิดเลยนะครับเพราะว่า คือแน่นอนว่านี่มันแคมเปญ จี ที แต่ผมคิดว่าคงไม่มีอะไรให้กับตัวละครนี้หรอกมั้ง ถ้า เออแต่ก็มันก็กลับคำผมได้ตลอดนะทุกคนนะถ้าสมมุติว่าเนี่ยตู้มันอยู่ถึงเมื่อไหร่เนี่ยตู้อยู่อีกเก้าวันคือถ้าสมมติพุธหน้าเขาตัดสินใจจะออก Platinum Equipment ให้กับ Super Saiyan สี่ Gogeta เนี่ยคือมันก็จะเป็นเรื่องมหัศจรรย์อีกเรื่องนึงแหละทุกคนแต่ จุดนี้เรายัง นั่นแหละมันเกมมันบ้าบอไปหมดแล้วนะฮะทุกคนคือมันจะเอาอะไรมาเมื่อไหร่ก็ได้นะก็ เผื่อใจไว้นิดๆก็ได้เนาะก็รอดูไปนะครับถ้าพุธหน้ามันมีเรื่องของ Equipment เฉพาะตัวมาให้ตัวนี้ก็ ค่อยว่ากันว่าจะเปิดดีหรือไม่เปิดดีแต่ในจุดนี้เท่านี้ตอนนี้เท่านั้นเลยวันพุธเนี่ยคือ ไม่คุ้มแน่นอนนะครับสำหรับตัวละครนี้เนาะเพราะว่าไม่มีจุดยืนแล้วนะครับเป็นสีม่วงด้วยเนาะ ส่วนตัวต่อมามาจินเบจิต้าที่มารู้สึกว่าจะมาวันศุกร์ปะศุกร์หรือเสาร์นั่นแหละก็จะตัวละครนี้ก็คือยังดีมากๆนะครับทุกคน เป็นเบจิต้าที่น่าจะโกงที่สุดก่อนที่ซูเปอร์ไซย่าสี่เบจิต้าจะมาเนาะก็ตัวละครนี้ก็ยังเก่งมากๆหาโอกาสเล่นได้ตลอดเพราะว่าตัวละครมันทำคอนเซปต์ออกมาดีมากนะครับคอนเซปต์ออกมาโกงเลยแหละเนาะ มีทุกอย่างสมบูรณ์แบบไปหมดนะครับรวมไปถึงการเคาน์เตอร์การ์ดเหลืองการใช้การ์ดฟ้าต่อ ulti ล็อกตัวก็เป็นตัวละครที่ยังเก่งมากๆนะครับแต่ว่าจุดนี้คือถามว่า ยังคุ้มค่าที่จะเปิดไหมอ่ะคำตอบก็คือเอาจริงๆอ่ะผมก็มองว่าคุ้มนะเออคุ้มแบบหมายถึงในเรื่องว่าเอามาใช้ไว้เอามาใช้เก็บไว้อ่ะมันก็ยังมีโอกาสให้วนๆกลับมาเล่นได้ถ้าใครชอบจริงๆเนาะคือคุ้มสำหรับคนที่แบบโอเคอยากได้มากๆจริงแต่ถามว่าถ้าเกิดเอาคุ้มที่สุดเนี่ยแน่นอนว่านี่ก็ไม่ใช่ตัวที่คุ้มที่สุดในสัปดาห์นี้อยู่แล้วนะครับตัวละครก็ยังดีมากๆนะครับแต่ว่าจุดนี้ก็คือมันแผ่วลงมาเรื่อง damage เรื่องการแทงนิดหน่อยแล้วแหละเพราะว่า power creep มันหนักมากของ anniversary นะครับ ก็รู้สึกว่าตัว Ultra เนี่ยคือจะวนมาสองตัวนะครับส่วนตู้ปกติรู้สึกว่าจะตอนนี้ยังมีตู้ Metal Cooler อยู่แต่ผมบอกไปแล้วอย่าไปแตะมันนะครับ มีแค่นี้นะครับแล้วก็จะมีตู้ ยู วี สี่ นะครับก็ค่อนข้างที่จะเป็นตัวละครที่เราเห็นไปแล้วว่าความสามารถของเขาเนี่ยยอดเยี่ยมมากๆนะครับตัวละครนี้น่าจะ top สามนะครับ top สามแน่ๆเนาะก็ คือเราจะเห็นตัวละครเนี้ยอยู่ใน meta ไปอีกยาวๆก็คือเล่นคู่กับนาเมโกคู Full Power Frieza เนี่ย ติดไปด้วยกันตลอดแน่นอนเนาะก็แทนไคโอเคนไปเลยสีก็มาครบพอดีก็ตัวละครนี้เก่งมากๆโดยไม่ต้องสืบทุกคนคือตัว Ultra มันนั่นแหละออกมาไม่ค่อยผิดหวังหรอกนะครับก็ตัวละครนี้ที่ใครยังรู้สึกว่าโอเคอยากได้ตัวละครที่ดีมากๆในการ พี วี พี หรือว่ามองหาตัวละครที่จะเอาไปใช้ แบบ ต่อสู้ใน meta ได้จริงๆจังๆโดยที่ผมพูดได้เลยว่าคือเอาไปใช้งานได้จริงๆเลยไม่ได้แบบถึงขั้นแบบพอถูไถเนาะอันนี้คือแบบ ใช้งานได้จริงๆ แน่นอนก็คือ Super Saiyan สี่ Vegeta แต่ต้องย้ำเตือนนิดนึงว่าสิ่งหนึ่งที่เราต้องระวังเรื่องการใช้เพชรนะครับทุกคนคือตู้ถัดไป ไม่ว่า แอล เอฟ อะไรจะมาก็ตามเนี่ย มันจะมี supporter มาด้วยนะครับ จุดนั้นคือเราควรมีเพชรไว้บ้างเนาะเอาไว้เปิดตู้นั้นนะครับ เพราะว่า คือถ้าเราไม่มีเลยนะเราจะไม่ได้ supporter และ supporter เนี่ยมันทำการ sup ทีมทำการ buff ทีมเรานู่นนี่นั่นนะครับ ค่อนข้างที่จะจำเป็นที่ต้องมีเนาะไม่นั้นก็จะเสียเปรียบฝั่งตรงข้ามที่มีเนาะ ก็ดังนั้นเนี่ยก็คือตัวนี้ดีจริงๆ ทุกคนแต่ว่าอย่าลงเพชรหมดนะครับ เหลือเพชรไว้บ้างเนาะไปเปิดตู้ supporter ตู้หน้า ซึ่งก็น่าจะยังเป็นตัวละคร จี ที ส่วนตัวละครตัวไหนเดี๋ยวค่อยไปเดากันอีกทีนะครับ ใครที่จะสุ่มก็ระวังเรื่องของจำนวนเพชรไว้แค่นั้นแหละนะครับ ก็ตัวละครนี้คือผมไม่ห้ามใครเปิดหรอกนะฮะเพราะดีมากๆ ส่วนตัวผมก็ยังอยากได้ แต่ก็คือไม่หยุดสักทีนะครับ จะเห็นว่าเนี่ยของผมเนี่ยคือเท่าไหร่นะจาก หกร้อย ลดมาเหลือ สี่ร้อยสี่สิบ ละ หนึ่งร้อยหกสิบ ละ เปิดไป สิบหก multi นะครับ ก็ตรงนี้มีให้ดูก็รู้สึกแย่ลงเรื่อยๆเนาะ <laughs> เออยิ่งเห็นก็ยิ่งรู้สึกแย่นะครับ หมื่นหกพัน ละก็นะ ตามนั้นไม่ใช่ไม่ถึง หมื่นหกพัน สิประมาณนั้นแหละอะว่าไปเนาะมีรอบฟรีด้วยนะครับ ก็สำหรับสัปดาห์นี้ก็คงจะประมาณนี้นะครับทุกคนอ่ะเรียงลำดับให้อีกที Super Saiyan สี่ Vegeta น่าเปิดสุดนะครับรองลงมาก็เป็น Majin Vegeta แล้วก็ ตัวนี้ผมก็ไม่แนะนำนะครับ คือถามว่าถ้าเอาคุ้มสุดเอา เล่นใน meta ดีสุดก็คือ Super Saiyan สี่ Vegeta เท่านั้นนะครับ ตัวอื่นคือ นั่นแหละ ดันตัวนี้ให้ดาวสูงไปเถอะเนาะทุกคนเนาะเออพวกนั้นไม่เป็นไรหรอกนะครับ <laughs> โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ใครที่ดูชอบอย่าลืมกดไลค์และใครที่ยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกดติดตามกันไว้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับผม เจอกันครับ